Medical School ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรา เรียนทุกท่านว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาคณะแพทยศาสตร์ คำนึงถึงงานวิจัยแล้วก็งานนวัตกรรม ที่จะสร้างเสริมแล้วก็เพื่อจะส่งเสริมการดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มรูปแบบ สิ่งที่เราได้นำกลยุทธ์มาดำเนินการของคณะแพทยศาสตร์ในวันนี้ เพื่อที่จะทำให้เกิดการดูแลผู้ป่วยที่ดีขึ้น ในวันนี้เนี่ยก็คงจะประกอบด้วยการแถลงข่าวการเปิดตัวย่านนวัตกรรมการแพทย์ของสวนดอกนะฮะซึ่งเราคงมีความภูมิใจที่ได้มาเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรา และก็คงจะทำให้มันเกิดประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้ อย่างที่เราว่า innovation ปัจจุบันจะไปสู่ผู้สูงอายุมากขึ้น บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านรอง อธิการรองศาสตราจารย์ดรสมพันธ์สิงหราชวราพันธ์ กล่าวเปิดกิจกรรม Matching Innovation Day สองพันสิบเก้า ต่อไป
แล้วก็เกษตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น backbone ของประเทศเราแล้วก็ของภาคเหนือด้วยนะครับ ด้านพลังงานชีวภาพ ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้าน เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ ทีนี้ท่านก็เพื่อที่จะ ให้ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ สามารถที่จะนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ได้อย่างแท้จริงนะครับ ต่อถ้าทำได้สำเร็จก็น่าจะ มีนวัตกรรมใหม่ๆที่ใช้ฐานทางด้านควอนตัมเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับ เครื่องมือวัดที่ ลดขนาดลงไปละเอียดมากนะครับ แล้วก็มีความแม่นยำสูงนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆ เครื่องวัดต่างๆ ที่สามารถจะใช้ทางการแพทย์ คิดว่าน่าจะมี งานนวัตกรรมที่ใช้องค์ความรู้และว่าทักษะทางด้าน เทคโนโลยีควอนตัมมาใช้ในอนาคตได้ดีนะครับ ซึ่ง เทคโนโลยีร่วมกับมหาวิทยาลัยอื่นนะครับ รัฐมนตรีนะครับ กระทรวง อวกาศนะครับ นะครับ ก็เชื่อว่าทุก
หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัย นักธุรกิจ นักลงทุน และสตาร์ทอัพทำให้ย่านสวนดอกกลายเป็นพื้นที่ที่มีความพร้อมต่อการเปิดรับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามายังพื้นที่ได้ในอนาคต ด้วยศักยภาพเหล่านี้เอง ย่านสวนดอกจึงได้ริเริ่มทำกิจกรรมเชิงลึกเพื่อสนับสนุนในการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งศูนย์ Med ซี เอ็ม ยู Health Innovation
เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมชัดเจน มีผู้เล่นชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สร้างความรู้หรือว่าเป็นนักธุรกิจหรือแม้แต่นวัตกร เพราะฉะนั้นย่านนวัตกรรมคือย่านที่มีการกระจุกตัวของคนที่ทำนวัตกรรม
อืม
และใช้นวัตกรรมเฉพาะเรื่อง แล้วมันไม่ไกลเกินไปที่จะไปมาหาสู่กัน
ก็คือ
ต้องไปหากันซึ่งกันและกันในเชิงกายภาพจริงๆไม่ใช่ ก็ดิจิตอลทั้งหลายนี่แหละ ที่ทำให้คนมาเจอกันใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เราจีบกันทางไหน
น่าสนใจคือเราจะเป็นต้นแบบ ในประเทศ
อันนี้มีคอลลาเจนนะฮะอันนี้เป็นเซซามอง เซซามองคือยา